ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Master Craft นะครับใน Minecraft เอาชีวิตรอดต่างโลกตอนที่ 15 แล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้เราขอให้ทุกท่านกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ หากกดแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเวทมนต์ที่ผมสามารถใช้ได้ในโลกนี้นะครับ ชุบ นี่ไง โอเค พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูเวทมนต์ที่ผมสามารถใช้ได้เลยนะครับ มาดูเวทแรกกันนะฮะ เวทมนต์แรกนะฮะ ก็คือการปล่อย laser beam ออกไปด้านหน้า แล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางทั้งหมดเลย ชุบ ชวบชวบนั่นไงเป็นลำแสงเลย อานุภาคมันก็ร้ายแรงนิดหน่อยนะฮะ ให้ระดับหนึ่ง ความรุนแรงนะ มาดูกระบวนท่าที่2นะฮะ เวทมนต์ชุบชุบชุบคือการไล่เวทมนต์วงแหวนเวทแล้วก็ยิงเลเซอร์ออกเป็นลำแสงเล็กๆ ชุบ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 อานุภาคก็จะ รวดเร็วและกระจายวงกว้างและก็แรงมากเลย ให้ความแรงไปที่ระดับ 5 เลยล่ะ ส่วนเวทมนต์สุดท้ายก็คือการรวบรวมพลังเวททั้งหมด แล้วก็ทำให้ตัวลอยขึ้นแล้วก็ สะสมพลังเวทเป็นสายฟ้านะฮะ แล้วก็ร่ายวงแหวนเวท3ชั้นลงไป ล็อกเป้าหมาย จากนั้นปล่อยพลังเวททั้งหมดลงไปในจุดเดียว ความแรงให้100เลยนะครับ โอเค มาดูที่อาณาจักรของเรากันดีกว่า ตอนนี้อาหาร เริ่มหมดแล้วก็เตรียมอาหารก่อน โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลามืดแล้ว หวังว่ากลางคืนเนี่ยรอบปราสาทจะไม่มี monster แปลกๆนะ โอเค ต้องไปสำรวจรอบอาณาจักรหน่อยแล้ว โอเค พร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมโล่พร้อม คาถาเวทมนต์พร้อม ชักดาบ โยริโยริ ไหนไหน ไม่กลัว monster หน้าไหนหรอก เข้ามาเลยพี่หนุ่ม พี่น้อง ไหนดูสิ โห monster เต็มเลย ทุกคนดูดิ โอ้โห เราจะไหวไหมเนี่ย ไหน เดี๋ยวเจอเวทมนต์เราให้หมดเลย ปักไฟก่อน ตอนนี้เรา จะต้องขยายคบเพลิงด้วยนะเผื่อตอนกลางคืนเนี่ย monster เกิด โอเค ปักขยายไป ฮิฮิดูพลังดิ พลังดาบเนี่ยโคตรคมเลยยังไม่ได้เอาของ ไปให้ลุงเลยนะ แมงมุมเหรอแมงโอ๊ย ทุกท่านดูนั่นดิมันคือตัวอะไร โอ้โหนี่มัน อัศวิน กระดูกรัตติกาลไม่โอ้โห ตาย โหแม่งโจมตีโคตรเจ็บเลย ผมว่า มันมีมากกว่าหนึ่งตัว แล้วนั่นเหมือนกับวิหารด้วย อย่าบอกนะว่านั่นคือวิหารแห่งความตายเอ้ยดูโห ดูดิมีจอมเวทแห่งความตายด้วย เจอเวทมนต์สวนไปหน่อย เฮ้อ ของพี่อ่ะไม่ใช่น้อยๆนะ เวทพี่ระดับตันแล้วพ่อหนุ่ม เจ้าโห เวทของเราก็ ไรเทียมทานเหมือนกันตอนนี้กำลังยิงปะทะกันอยู่นะ ยิงพลังเวทปะทะกันอยู่โอ้โห เวทมันโคตรเจ็บอ่ะดูดิ นี่ถ้าไม่มีชุดเกราะเนี่ยไม่เหลือแล้วนะเนี่ย ประสบการณ์ของผมก็เยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ยเราต้องเข้าไปบุกวิหารมันเอ้ย โอ้โหสะพานพัง โอ้โห สะพานพัง จากการโจมตีเวทเมื่อกี้แน่ โอ้ตอนนี้โอมีหมาด้วย หมาแห่งความตาย เดทไนท์ อัศวินแห่งความตายนี่หว่า ไหนดูซิหมาแล้วโอ้ยแมงมุม โอ้ ไหนดูซิมีอะไรบ้างเอ่ยด้านบนน่ะ โห Spider Death แมงมุมแห่งความตายนี่หว่า แมงมุมเหมือนเหรอกระจอกอ่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอู้อู้อาหารอาหาร อุ้ย โอ้จอมเวทอีกแล้ว จอมเวทแห่งความตายงั้นเหรอเข้ามาโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวถอยโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวอาหารอาหารอาหารฟื้นเลือดฟื้นเลือดโอ้โหมันดุมมันดุม โอ้โห โอ้ยังเข้ามาได้อีก โอ้ยโอ้ยตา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 ย กินอาหารก่อนโอ้โห อะไรจะประมาณนี้โอ้โห พระเจ้าช่วย เราเชื่อว่าด้านบนน่ะน่าจะมีสมบัติ โอ้โห วิหารแม่งตั้งอยู่ใกล้บ้านเลยนะเนี่ยไหน โจมตีเวทมนต์ทำลายแลกกันไป spider เฮ้ยแมงมุม โจมตีโจมตี เวทเราก็ไม่ใช่น้อยหน้านะเนี่ยโอ้โหโคมไฟแห่งความตาย ยูริ ชุบชุบ ยูริ โอเคลองขึ้นไปดูบนวิหารสิ น่าจะหมดแล้วบ้าง มีอะไรอยู่บ้างข้างบนวิหารนะ โดบอาหารก่อน โดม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 เยสเยสเยสฟันแบบทะลุกำแพง โอ้ยังมีอีกเหรอ ไม้ความตายนี่หว่า โอ้โหมีทั้งกูลมีทั้งปอบมีทั้งหมามีทั้ง Death Knight อ่ะ มีทั้ง spider เฮ้ยนั่นมัน หมาเหรอ หมาเหรอ ร้องหนวกหู โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห โอ้ยโอ้ยหลายตัวหลายตัวหมาหมูหมาหมู ตายไปซะ โอ้โห Death Knight Death Knight อ่ะโอ้โหจอมเวทด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุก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 โอ้ยโอ้ย frame rate ตก โอ้ยกินอาหารก่อนไม่ไหวไม่ไหว ดูซิมีสมบัติอะไรบ้างน่าจะหมดแล้วบ้าง ไหนยูหูโอ้โหยังมีหมาอีกยังไม่หมดยังไม่หมด Death Knight ขี่ม้า โอ้อัศวินโอ้โหสมบัติเก็บไปหมด เฮ้ยมีหอกสามง่ามด้วย เก็บไปก่อนตรีศูนย์ โอ้ยหัวใจมังกรไข่มังกร ในที่สุดเราก็ได้ไข่มังกรไฟแล้ว เราจะไปฟักมังกรเพลิงแล้วนะ ตอนนี้ก็มีมังกร2ตัวแล้วนะเนี่ย อีกตัวนึงยังไม่ได้ฟักนะเนี่ยโอเค ตอนนี้เคลียร์วิหารแห่งความตายไปได้แล้ว สุดยอดโอ้โหวิหารแห่งความตายไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตึงมือตึงมือ โอเค นี่มันม้า ม้าของเดธไนท์ขี่ได้ปะเนี่ย ขี่ไม่ได้นะอัศวินแห่งความตายโอ้ยม้าของอัศวินนะเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ไปแล้วเจอกันพวก ข้าจะไว้ชีวิตแกแล้วกันนะ ไปแล้ว ลันลาลาตอนนี้ก็เช้าแล้วก็เคลียร์วิหารแห่งความตายไปได้นะ EP หน้าผมจะ ไปทำอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะฝากแชร์กันด้วยนะ ผมก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ในวงการ Minecraft เลยก็ว่าได้นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you yesterday Go go.